ขอสบีกินน้อง ขอสบีไป เออ วันนี้ออกซ้อมปั่น ซ้อมปั่นกันนะครับวันนี้ออกกำลังกายกันหน่อยนะครับ ต้านโควิด นี้มาร่วมปั่นด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ออกมาปั่นบ่ายสามโมงกว่านะ สองคน จากถนนเลี่ยงเมืองนะครับ แดดแดดเปรี้ยงเลย วันนี้แดดออก เมฆจะฝนหรือเปล่าวะ มาร่วมปั่นด้วยกันนะ เดี๋ยวเราขึ้นสะพานนะขึ้นสะพานสเปกโอ้ ถึงมาก สูงไม่ได้ปั่นเส้นนาน หอบเลย หอบหอบ บรรยากาศประมาณนี้นะ เส้นทางสู่อำเภอกระสังนะครับ แยกท่าสว่าง ทีนี้เรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ แล้วเราจะตรงไปที่สี่แยกคอโคนะ โอ้ไฟเขียวอยู่นะฮะ ทันไหม ไฟเขียวอยู่นะไฟเขียวอยู่ ขอสบีกินน้อง ขอสบีไป เออ อย่าบ้าง โอ้โห เอาสิหอบเลยเอาสิผมหอบเลย เอ๊ะ เอ๊ะ มา ไปก่อนเลย ไหวไหมไหว ออกแรงหน่อยหน่อยออกแรงหน่อย อึ๊บ ฮึบ เฮ้ย ว้า ข้ามคลอง โอ้โหตอนนี้เหนื่อย <laughs> อ่อนซ้อม อ่อนซ้อมนะครับท่านผู้ชม เออ ปั่นเรื่อยๆนะฮะ ไม่ต้องหักโหมอะไรมาก เราปั่นเพื่อสุขภาพ ค่อยๆไป ไต่เต้าไปเรื่อยๆ ว้า สูงนะครับตรงนี้ก็เป็นสะพานสูง ข้ามทางรถไฟ โอ้ สูงกว่าสามสะพานที่ผ่านมานะ ไหวไม่ไหว ไหวไม่ไหว เออ เฮ้ย ทางรถไฟ จังหวัดสุรินทร์ทางนู้นนะครับ สามสิบห้าแล้วฮะ ถึงสี่แยกคอโคแล้วฮะ เลี้ยวขวาไปก็สังเลี้ยวซ้ายไปสุรินทร์ แต่เราจะยูเทิร์นกลับนะครับคุณผู้ชม เทิร์นกลับยูเทิร์นกลับ เดี๋ยวพักศาลาก่อน พักเอาแรงก่อน โอ เค เอาแล้วก็ กลับมาถึงบ้านแล้ว เนาะ ว่า โอเค ฮะ ถึงแล้วครับตรงนี้ก็ กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับตรงนี้ก็ คลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม อ๋อเหนื่อย